การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสงกรานต์ตามประเพณีไทยนะครับ วันนี้ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ ยังคงเป็นสรุป หลักธรรมคำสอนของเว่ยหล่าง วันนี้ก็เป็นตอนที่ สิบห้า นะครับ ตอนที่ สิบห้า พูดมาแล้ว สิบห้า ตอนเกี่ยวกับสรุปนะครับ ตอนที่ สิบห้า ก็เริ่มจากข้อที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ข้อที่ เก้าสิบเจ็ด ชื่อว่าปัญญาอันเปรียบเสมือนกระจกส่อง พระสังฆพญายก องค์ที่หกหรือเว่ยหล่าง ปรมาจารย์เว่ยหล่าง กล่าวสโลกธรรม หรือปริศนาธรรม สโลกธรรมหรือปริศนาธรรมนะครับ อื่นต่อไปอีกว่าปัญญาอันเปรียบเสมือนกระจกส่องนั้น คือสภาวธรรมแห่งความบริสุทธิ์ที่ดำรงอยู่ตามสภาวธรรมแห่ง ธรรมชาติของสรรพสิ่ง เช่นเช่นปัญญาเห็นความเสมอภาคสรรพสิ่ง ผู้ใดเห็นเช่นนี้ย่อมปลดเปลื้องจิตของตน พ้นจากเครื่องฝางกั้นทั้งปวง เช่นปัญญา เห็นความเสมอภาคสรรพสิ่ง ผู้ใดเห็นเช่นนี้ย่อม ปลดเปลื้องจิตของตน พ้นจากเครื่องฝางกั้นทั้งปวง เช่นเช่นปัญญาเป็นเครื่องมือ ในการเห็นสิ่งทั้งปวง ย่อมเห็นสิ่งทั้งปวงอย่างแจ่มแจ้ง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยแนวทางแห่งเหตุผล เช่นเช่นปัญญาคือเครื่องกระทำ สิ่งทั้งปวงในชีวิตประจำวัน ก็จัดว่ามีลักษณะเดียวกันกับปัญญาเสมือนกระจกส่อง นี่คือการเปรียบเทียบนะครับ เรื่องปัญญา ว่าเปรียบเสมือนกระจกส่องนะครับ คือสภาวะธรรมแห่งความบริสุทธิ์ ที่ดำรงอยู่ตามสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติของสรรพสิ่ง เช่นเช่นปัญญาเห็นความเสมอภาคสรรพสิ่งผู้ใดเห็นเช่นนี้ย่อมเปลื้องจิตของตนพ้นจากเครื่องฝางกั้นทั้งปวงนะครับ เช่นเช่นปัญญาเป็นเครื่องมือในการเห็นสิ่งทั้งปวง ย่อมเห็นสิ่งทั้งปวงอย่างแจ่มแจ้ง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยแนวทางแห่งเหตุผล เช่นเช่นปัญญาคือกระทำคือเครื่องกระทำสิ่งทั้งปวง ในชีวิตประจำวัน ก็จัดว่ามีลักษณะเดียวกันกับปัญญาเสมือนกระจกส่อง ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมอ่านมานี้ก็เป็นการ เป็นคำกล่าวเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะครับซึ่งท่านปรมาจารย์เว่ยหล่างได้ยก เอาปัญญา ว่าเปรียบเสมือนกระจกส่อง คือสภาวะแห่งความบริสุทธิ์นะครับ ที่ดำรงอยู่ตามสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติของสรรพสิ่ง เช่นปัญญาเห็นความเสมอภาค สรรพสิ่ง ผู้ใดเห็นเช่นนี้ย่อมปลดเปลื้องจิตของตนพ้นจากเครื่องขวางกั้นนะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีสิ่งใดจะมาขวางมา มาขวางมากั้นได้อีกต่อไปนะครับ นี่คือข้อที่เก้าสิบเจ็ดปัญญาอันเปรียบเสมือนกระจกส่อง ต่อไปข้อที่เก้าสิบแปด จิตลุกโพลงเสมือนแสงสว่างภายในจิต ถ้าท่านผู้รู้ถ้าท่านรู้แจ้งหรือประจักษ์แจ้งชัด ต่อจิตเดิมแท้ แม้ประจักษ์แจ้งเพียงชั่วขณะเดียวเท่านั้นก็ตาม อีกทั้งหากเมื่อใดท่าน ประจักษ์แจ้งว่า ความรู้สึกเสมือนความคิดนึก คาดเดาเอาเองนั้น เป็นความผิดพลาดและใช้ไม่ได้แล้ว เมื่อนั้นจิตของท่านก็จะลุกโพลงหรือตื่นรู้ เสมือนเกิดแสงสว่างภายในจิตของท่านเอง และจิตของท่านก็จะลุกโพลงออกมาอย่างถาวร ท่านควรใช้ปัญญาหรือปรัชญาส่องดูที่จิตของท่าน อีกทั้งควร พิจารณาหรือพิจารณาสภาวธรรมทั้งปวง ที่อยู่ภายนอกจิตอย่างอิสระเสรีจากสิ่งร้อยลัด ใดๆนะครับ นี่คือจิตลุกโพลง เหมือนแสงสว่างภายในจิตนะครับ จิตลุกโพลงเหมือนแสงสว่างภายในจิต ถ้าท่านรู้แจ้งหรือประจักษ์แจ้งนะครับต่อจิตเดิมแท้ แม้ประจักษ์แจ้งเพียงชั่วแวบเดียวขณะเดียวก็ตามนะครับ อีกทั้งหากเมื่อใดท่านประจักษ์แจ้งว่าความรู้สึกหรือความนึกคิดคาด เดาเอาเองนั้น เป็นความผิดพลาดและใช้ไม่ได้แล้วเมื่อนั้นจิตของท่านก็จะลุกโพลงหรือตื่นรู้ เสมือนเกิดแสงสว่างภายในจิตของท่านเอง และจิตของท่านก็จะลุกโพลงโพร่ง ออกมาอย่างถาวร ท่านควรใช้ปัญญาหรือปรัชญาส่องดูที่จิตของท่าน อีกทั้งควรเพ่งพิจารณาสภาวธรรมทั้งปวงที่อยู่ภายนอกจิตอย่างอิสระเสรี จากสิ่งร้อยลัดใดๆนะครับ ผมก็คง ไม่ต้องอธิบายขยายความเพราะว่า เรื่องจิตลุกโพลง ที่ท่านพระอาจารย์เว่ยหลางบอกว่าจิตที่ลุกโพลง นั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างภายในจิต นะครับ ท่านต้องลุกโพลงเองนะครับ ท่านจึงจะเห็นแจ้งอีก ต่อสิ่งที่ท่านลุกโพลงนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ ไม่มีใครบอกหรือสอนกันได้นะครับท่านต้องไปทำเองเป็นเองรู้เองเห็นเองนะครับ ต่อไปข้อที่เก้าสิบเก้า ญาณอันสูงสุดของชาวพุทธมหายาน ญาณอันสูงสุดของชาวพุทธมหายานนะครับ การดูการฟังและการท่องพระสูตรเป็นญาณขนาดเล็ก การรู้ธรรมและเข้าถึงความหมายเป็นญาณขนาดกลาง การนำเอาธรรมที่อย่างรู้นั้นมาปฏิบัติ จนเป็นปกติวิสัย นี่แหละคือญาณขนาดใหญ่ เมื่อใดเข้าใจสภาวธรรมทั้งปวงท่องแท้หรือรู้แจ้งชัด เมื่อนั้นเสมือนได้ดื่มรสธรรม นั้นอย่างแท้จริง และจิตของเราก็จะเป็นอิสระจากสิ่งร้อยลัดทั้งปวง อีกทั้งดำรงสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้อยู่เหนือสิ่งทั้งปวง และไม่หลงยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของตน นี่แหละคือญาณอันสูงสุดที่ชาวพุทธมหายานกล่าวถึง นี่คือข้อที่เก้าสิบเก้าที่ชื่อว่าญาณอันสูงสุดนะครับซึ่งเป็น ของชาวพุทธมหายานหรือชาวพุทธ เอ่อ อีกนิกายหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการดูการฟังและการท่องพระสูตรเป็นญาณขนาดเล็ก การรู้ธรรมเข้าถึงความหมายเป็นญาณขนาดกลางการเอานำธรรมที่อย่างรู้มาปฏิบัติจนเป็นปกติจึงเป็นญาณขนาดใหญ่นะครับ เมื่อใดเข้าใจสภาวธรรมทั้งปวงถ่องแท้หรือรู้แจ้งชัด เมื่อนั้นเสมือนได้ดื่มรสหวานรสธรรมนั้นอย่างแท้จริง และจิตของเราก็จะเป็นอิสระจากสิ่งร้อยลัดทั้งปวง อีกทั้งดำรงสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้อยู่เหนือสิ่งทั้งปวง และไม่หลงยึดถือสิ่งใดว่าเป็นของตน นี่แหละคือญาณอันสูงสุดที่ชาวพุทธมหายานกล่าวถึงนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อย ชื่อว่าอีกสภาวธรรมหนึ่งของจิตคือความคิดปรุงแต่งนะครับ ทุกท่านพึงตระหนัก พึงระลึกรู้ ว่าทุกตลอดทุกเวลา จิตเดิมแท้นั้นดำรง อยู่ในสภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้นหรือตถาตาอยู่เสมอ อีกแต่อีกสภาวะหนึ่งของจิตก็คือความคิดปรุงแต่ง คือสภาวะธรรมที่จิต เห็นผิดและหลงผิดหรืออวิชชา หรือจิตมีอวิชชานะครับ จึงเป็นเหตุให้ผู้คน บังเกิดความทะเยอทะยานอยาก และผลของตัณหาที่เกิดจากความหลงผิดนี่เอง จึงส่งผลให้มนุษย์ไม่แตกต่างกับสัตว์นานาชนิดนะครับ เช่นเช่นสัตว์ที่มีอวัยวะรู้รสของอารมณ์ และปรนเปรอตนด้วยความเพลิดเพลิน ซึ่งเป็นเฉกเช่นโลกีวิสัยของชาวโลกทั้งหลาย ที่ปรนเปรอตนด้วยความเพลิดเพลิน จึงส่งผลให้กลายเป็นเหยื่อของอวิชชาหรือความ ไม่รู้ นี่คือข้อที่หนึ่งร้อย ที่ชื่อว่าอีกสภาวะธรรมหนึ่งของจิต คือความคิดปรุงแต่ง นะครับ พระอาจารย์เว่ยหล่างกล่าว ว่าทุกท่านพึงระลึกว่า ตลอดทุกกาลเวลาจิตเดิมแท้นั้นคงดำรงอยู่ทุกสภาวะอยู่ในสภาวะแห่งความเป็นเช่นนั้นหรือตถาตาอยู่เสมอ แต่อีกสภาวะธรรมหนึ่งของจิตคือความคิดปรุงแต่ง คือสภาวะธรรมที่จิตเห็นผิดและหลงผิดหรือ อวิชชาหรือมีอวิจิตมีอวิชชานะครับ จึงเป็นเหตุให้ผู้คนบังเกิดความทะเยอทะยานอยากและผลของตัณหาที่เกิดจากความหลงผิดนี้เอง จึงส่งผลให้มนุษย์ไม่แตกต่างจากสัตว์เห็นไหมครับ ท่านพระอาจารย์เว่ยหลางอธิบายตรงนี้บอกว่า สภาวธรรมที่จิตเห็นผิดและหลงผิดหรือจิตมีอวิชชาจึงเป็นเหตุให้ ผู้คนบังเกิดความทะยานอยาก และผลของตัณหาที่เกิด จากความหลงผิดนี่เอง จึงส่งผลให้มนุษย์ไม่แตกต่างเห็นไหมครับกับสัตว์ นานาชนิด สัตว์นานาชนิดมันก็ หิวก็มันก็กินง่วงก็นอนร้อนอาบน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัณหาเออมีความอยาก อยากเป็นนั่นอยากได้นี่อยากสารพัดนะครับเรียกว่าตัณหา หรือไม่อยากเรียกว่า ภวะตัณหาวิวภตัณหา นะครับ เพราะ ไอ้ตัณหาเนี่ยจึงทำให้มนุษย์เนี่ยไม่ต่างจากสัตว์นะครับ เช่นเช่นสัตว์ที่มีอวัยวะ รู้รสของอารมณ์และปรนเปรอตนด้วยความเพลิดเพลินนะครับ จึงเป็นเฉกเช่นโลกีวิสัยของชาวโลก จึงเขาจึงเรียกว่าเวไนยสัตว์นะครับเพราะว่าพฤติกรรมของมนุษย์กับสัตว์โลกไม่ได้แตกต่างนะฮะ คือมีตัณหาความอยาก นะครับอยากมีอยากเป็นอยากเต้นอยากรำไปตามสัญชาตญาณ ดิบ ของมนุษย์และของสัตว์โลกนะครับ แล้วก็ปรนเปรอตนตนด้วยความเพลิดเพลิน ซึ่งเป็นเฉกเช่นโลกีวิสัยของชาวโลกทั้งหลายนะครับที่ปรนเปรอตนด้วยความเพลิดเพลินจึงส่งผลให้กลายเป็นเหยื่อของอวิชชาหรือความไม่รู้นะครับ ต่อไปข้อที่ร้อยหนึ่ง ชื่อว่ากายและจิตไร้ลักษณะและสภาวะใดๆพระอาจารย์เว่ยหล่างกล่าวว่าการที่ชาวโลกทั้งหลาย มีความคิด ความเห็นว่าการประชุมของขันธ์ห้าก่อให้เกิดความเป็นตัวตน และเห็นว่าสิ่งทั้งหลายนอกจากนั้นไม่ใช่ตัวตน จึงทำให้เกิดความหลงผิด และคิดปรุงแต่งต่อไป เป็นต้นว่า รักการเกิดมาเป็นคนหรือมนุษย์ และตนเกิดความเกลียดชังต่อความตาย หรือไม่พอใจต่อการสิ้นสุดของการเกิดมาอย่างยิ่ง ทุกขณะแห่งความคิดนึกปรุงแต่งของพวกเขา ล้วนแต่คิดวนเวียนอยู่กับความพอใจในการเกิดเป็นคนและรังเกียจการตายหรือไม่ต้องการตาย โดยไม่รู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติกายและจิต อีกทั้งเรียกขานว่าเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิต ซึ่งก็เป็นแต่เพียงถ้อยคำและภาษา เพื่อสื่อความหมายกันต่อกันนะครับ ไอ้ข้อนี้ก็ ข้อนี้ก็หมายความว่า ไอ้สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตนั้น เรียกว่าเป็นความว่างจากลักษณะและสภาวะนะครับ แต่ชาวโลกทั้งหลายก็มีความคิดความเห็นว่าการประชุมของขันธ์ห้า ก่อให้เกิดเป็นตัวตนนะครับเห็นว่า ไอ้ตัวตนเนี่ยเกิดจากการประชุมของขันธ์ห้าและเห็นว่าสิ่งทั้งหลายนอกนั้นไม่ใช่ตัวตน ซึ่งทำให้เกิดความหลงผิดและคิดปรุงแต่งต่อไปเป็นต้นว่ารักการเกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์และตนเกิดความเกลียดชังต่อความตาย หรือไม่พอใจต่อการสิ้นสุดของการเกิดมาอย่างยิ่ง ทุกขณะแห่งความคิดปรุงแต่งของพวกเขา ล้วนแต่คิดวนเวียนอยู่กับความพอใจในการเกิดเป็นคน และรังเกียจการตายหรือไม่ต้องการตายนี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะครับ ก็ล้วนแต่เป็นความคิดทั้งนั้นนะครับ ไม่ ไม่อยากตายก็เป็นความคิด คิดว่าไม่อยากตาย หรืออยากตายก็คิดเอาเองว่าอยากตายนะครับ แล้วแต่มันจะคิดปรุงแต่งของมันไปตามเหตุตามปัจจัยตามเรื่องตามราวของธรรมชาตินะครับ และรังเกียจการตายหรือไม่ต้องการตาย โดยไม่รู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของกายและจิต อีกทั้งเรียกขานว่าเป็นตัวตนคนสัตว์และชีวิต ซึ่งก็ มีถ้อยคำและภาษาเพื่อความเพื่อสื่อความหมายต่อกันเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อที่ร้อยหนึ่ง ที่ชื่อว่ากายและจิตไร้ลักษณะและสภาวะใดๆนะครับ ต่อไปข้อที่ร้อยสองนะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายสำหรับคืนนี้วันนี้นะครับ ข้อที่ร้อยสองชื่อว่านิพพานมิอาจคิดเดาด้วยสติปัญญาปุถุชน พระอาจารย์ไว้ลางกล่าวว่ามหาปรินิพพานอันสูงสุดนั้นเป็นสิ่งที่เต็มเปี่ยมเป็นสิ่งที่ถาวรสงบและรุ่งเรือง สว่างไสว ทั้งนี้ปุถุชนและคนสามัญหรือคนที่โง่เขลา หลงผิดคิดปรุงแต่งว่านิพพานเหมือนความตาย คนโง่หลงนะครับหลงผิดคิดผิดเข้าใจผิดว่านิพพานเหมือนความตาย ส่วนพวกมิจฉาทิฏฐิก็คิดปรุงแต่งตามความหลงผิด ว่านิพพานคือความขาดสูญหรือความสิ้นสุดของการเกิด ไอ้พวกนี้ก็บอกว่านิพพานคือความขาดสูญหรือความสิ้นสุดของการเกิดนะครับพวกที่เป็นฝ่ายสาวกยานและปัจเจกพุทธญาณ มีความเห็นต่อนิพพานว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีการกระทำ พวกสาวกยานนะครับ และปัจเจกพุทธญาณ นี่ของนิกายมหายานนะครับ มีความเห็นต่อนิพพานว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีการกระทำ ก็เป็นเพียงการคิดเดาเอาเองด้วยสติปัญญาของปุถุชนคนสามัญนะครับ ไม่ได้วิเศษวิโส คิดเอาเอง ว่าการเกิดนะครับ หลงผิดเรื่อง เรื่องการเกิดและการตายนะครับ พวกมิจฉาทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิคิดปรุงแต่งตามความหลงผิดนิพพานคือความขาดศูนย์อันนี้ก็อีกพวกหนึ่งนะครับ คิดว่านิพพานคือขาดศูนย์หรือดับศูนย์ของการเกิดสิ้นสุดของการเกิด พวกที่เป็นฝ่ายสาวกยานและปัจเจพุทธะมีความเห็นต่อนิพพานว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีการกระทำอันนี้พวกปัจเจกพุทธญาณนะครับ และฝ่ายสาวกยานตามนิกายมหายานนะครับ ก็เป็นเพียงคาดเดาเองทั้งสิ้นด้วยสติปัญญาของปุถุชนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่เป็นการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ เอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมก็พูดไปหกข้อหกประเด็นนะครับ ถึงข้อที่ร้อยสองนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาต่อ ข้อที่ร้อยสามนะครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วก็ขอ ยุตินะครับเพียงแค่นี้สำหรับการ อ่านและการอธิบายนะครับ หลักธรรมคำสอนหรือสรุปหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ไว้หลาง นะครับ เช่นเคยครับท่านที่ฟังแล้วสงสัยไม่เข้าใจ หรือ ต้องการสอบถาม ต้องการแสดงความคิดความเห็นใดๆก็ตามนะครับ ติดต่อผมได้ที่หมายเลข หนึ่ง หมายเลขนะครับศูนย์แปดเก้านะครับศูนย์แปดเก้า หนึ่งสองหก ศูนย์หกแปดเก้านะครับและศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หกนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ